มาดูข้อแรกครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเด็กชายมานะและเด็กหญิงมานีเป็นคู่แฝดกัน คือครูไม่ต้องอธิบายเนาะว่าคำว่าคู่แฝดคืออะไร เพราะว่านักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าทำไมนักเรียน แต่ว่า เกิดมาพร้อมกัน ถูกไหมมันมีทั้งแฝดไข่ใบเดียวกัน กับแฝดคนละใบ คือไข่คนละใบ นะ เพราะนั้นเนี่ยเขาเลยถามว่ามานะ กับเด็กหญิงมานี นะ ผมไม่เห็นครูแชร์หน้าจอ เอาเหรอ เห็นยัง เด็กชายมานะกับเด็กหญิงมานีเนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นคู่แฝดกัน เพราะนั้นถ้าเป็นคู่แฝดกัน ตัวเลือกใดที่บ่งบอกถึงลักษณะคู่แฝด มีใครรู้บ้าง เดี๋ยวคุณครูขยายโจทย์นิดนึง ใครตอบได้ตอบเนาะ ข้อ1 2 3 4ตอบมาแล้วคนหนึ่ง ตอบ3อีกคนหนึ่ง 3มีใครนอกเหนือจาก3ไหม มีไหม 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 คนอื่นล่ะ รออยู่นะ รออยู่นะ มีอีกไหม ใครต้องการตอบอีกไหม มีคนตอบ2คำตอบที่ถูกต้องก็คือ2ครับ ก็คือมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกัน นะ คนที่เป็นคู่แฝดกัน เขาอาจจะ อย่างที่ครูบอกไง อาจจะเกิดจากไข่1ใบ หรืออาจจะเกิดจากไข่คนละใบก็ได้ที่ครูใบ้ไปตั้งแต่ตอนต้น เนาะ นักเรียนสายตาสั้น คนที่สายตาสั้นเนี่ย เขาจะมองระยะใกล้หรือไกลเห็นฮะ คนที่สายตาสั้น เขาจะมองระยะใกล้หรือไกลเห็น ใครว่าใกล้กด1 ใครว่าไกลกด2 ใครว่าใกล้กด1ใครว่าไกลกด2ซึ่งคนที่เป็นสายตาสั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุอย่างพวกเราเนี่ย นะก็คืออายุแบบ ไม่เยอะ นะ คือจะมองเห็นไกล ไม่ชัด แต่จะมองเห็นใกล้ชัด แต่ถ้าเราสังเกตว่าคน ผู้ใหญ่เนี่ย ที่อายุแบบ40อัพเนี่ย เขาจะเริ่มเป็นคนที่สายตายาว สายตายาวก็คือ เราจะมองเห็นไกล ชัดกว่าใกล้ นะเขาก็เลยบอกว่าลักษณะของคนสายตาสั้นจะเป็นอย่างไร ให้ลองคิดเลยว่า คนสายตาสั้นกระบอกตาจะสั้นหรือยาวฮะ1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวใบหวยเลย ใบให้ว่าตรงกันข้าม คนสายตาสั้น จะกระบอกตายาวคนสายตายาวจะกระบอกตาสั้น เพราะนั้นเนี่ยถ้าครูพูดอย่างนี้แสดงว่านักเรียนตัดช้อยไหนออกก่อนได้เลย ช้อย1กับช้อย3เหลือข้อ2ข้อ4เลือกมา ตอบทุกคนนะ ใครไม่ตอบเดี๋ยวเราจะให้เขาตอบพิเศษนะเป็นข้อพิเศษ ช่วยกันตอบทุกคนเนาะ เดี๋ยวเร็ว มีใครยังไม่ตอบเปล่า ตอบทุกคนตอบทุกคนตอบทุกคน ตอบข้อ โอ้ ยังไม่มีใครถูกเลยอ่ะ ตอบข้อ ข้อ4ไม่ถูกแสดงว่าต้องข้ออะไรถูก ข้อ2ข้อ2ก็คือกระบอกตายาวแล้วก็ภาพตกก่อนเรตินาเราทำให้เราเห็น ใกล้ชัดแต่ไกล ไม่ชัด ต่อไป อันนี้ผลกลุ่มผลเดี่ยวผลรวม พอมีใครรู้บ้างผลกลุ่มคืออะไร นักเรียนใครที่สามารถที่จะเปิดไมค์ได้นักเรียนเปิดต่อไปนะจะได้ไม่ต้องพิมพ์ ผลกลุ่มคืออะไรนักเรียน ผลกลุ่มก็คือผลที่เกิดจาก รังไข่หลายๆรังไข่ถูกป่ะหรือเขาเรียกว่ากลุ่มรังไข่ในดอกเดียวกันเขาเรียกว่าผลกลุ่มเช่นอะไรอ่ะ ลูกอะไรที่มันเป็นสีแดงๆ ฤดูหนาว มันจะปลูกได้ดีเมื่ออากาศเย็นๆทายซิอะไร ผลไม้อะไรที่จะปลูกได้ ในภูมิอากาศสตรอเบอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสตรอเบอรี่ก็ถือว่าเป็นผล กลุ่ม แล้วผลเดี่ยวคืออะไรนักเรียน ผลเดี่ยวชื่อบอกแล้วว่าเดี่ยวเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดจากรังไข่อันเดียวในดอกเดียวกัน ถูกปะเช่นอะไรอ่ะ ส้ม อะไรอีก มะเขือเทศแล้วอะไรที่กินเขาบอกว่า เขามีผลวิจัยออกมาแล้วว่าจะต้องกินผลไม้อันเนี้ย1ลูก ใน1วัน1วันเนี่ยต้องกินผลไม้ตัวเนี้ย1ลูกใครรู้บ้าง ไม่ใช่มะม่วง ผลไม้อะไรที่ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกมาแล้วว่า เราควรจะกิน1ลูก ต่อวัน ผลไม้อะไร อ่ะ ใบให้ ตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วย A ตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วย A ผลไม้ ชนิดไหนวิใครเนี่ยเพิ่งมา อ่ะแอปเปิลถูกต้อง นะ ครูไม่แน่ใจว่าเราน่าจะพอรู้จักเนาะ แอปเปิลแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงมีใครรู้ บ้างว่าแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงรสชาติมันจะต่างกันยังไงนักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่น่าจะเคยกินเนาะแอปเปิลแดงเนี่ยจะมีกากใยอาหารค่อนข้างเยอะแล้วรสมันจะทำไมแน่รสจะหวานกว่า แอปเปิลเขียว โอเคไหมแอปเปิลเขียวจะเปรี้ยวกว่า นะแต่แอปเปิลเขียวแคลอรี่จะน้อยกว่า ทำไมเราลิงก์มาได้ไงอ่ะเราลิงก์เรื่องนี้มาได้ไงเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยก็คือผลเดี่ยว นะ แต่ผลรวมคืออะไรอ่ะนักเรียน ผลรวมก็คือผลที่เกิดจากรังไข่ นะ หลายๆอันมาเชื่อมต่อรวมกัน เช่นอะไรล่ะ วิตามิน B คนที่เกิดไม่ใช่วิตามิน B คนที่เป็นกรุ๊ปเลือด B ในห้องนี้มีใครเป็นกรุ๊ปเลือด B ไหม เขาบอกว่าคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด B จะต้องทานผลไม้ชนิดนี้ คนที่กรุ๊ปเลือด B จะต้องทานผลไม้ชนิดนี้ แล้วจะดีต่อเรา ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ผลไม้ชนิดนี้คนกรุ๊ปเลือด B ควรทาน เดาซิเดาซิ คุณครู ใบ้ให้ นะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว P ตัว P ขึ้นต้นด้วยตัว P นับ1 ถึง 5ใครตอบได้1สับปะรด pineapple นะ pineapple เนี่ยถือว่าเป็น ผลรวม นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองคิดดูซิว่าข้อ3เนี่ย อะไรที่มันถูก เพราะว่าเนี่ยคุณครูยกตัวอย่างไปต้องหลายตัวนะสตรอเบอรี่